เท่าที่ผมมองมีทั้งเงินนะครับ แล้วก็ทองด้วยนะครับ นี่คือเจอทองในกองขยะเลยนะ ผมบอกได้เลยนะครับ ไปครับ อ่ะพร้อมแล้วครับ อันเนี้ยคัดออกมาแล้วนะครับ นี่เจอเงินแล้วครับ อย่างน้อยเนี่ยเจอขุมทรัพย์แล้วนะครับ เจอขุมทรัพย์แล้ว
เรียกได้ว่าเป็นคลิปสุดฮือฮาแล้วก็กำลังได้รับความสนใจในตอนนี้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปนะครับจากช่อง TikTok ของร้านทำทองชื่อดัง อย่างร้านนโมบ้านช่างทองเพชรทองแอนจิวเวอรี่นะครับที่ได้มีการออกมาแชร์คลิปเรื่องราวของลูกค้าคู่หนึ่ง ที่ได้นำของเก่านะครับที่เก็บได้จากกองขยะมาขอให้ทางร้านช่วยตรวจสอบให้นะครับว่าเป็นทองจริงหรือไม่ ซึ่งงานนี้นะครับต้องบอกเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับทำเอาคาดไม่ถึงอย่างมากเลยทีเดียว จนเรียกได้ว่าขยะของคนคนหนึ่ง อาจจะกลายเป็นสมบัติสุดล้ำค่าของอีกคนก็ได้เลยทีเดียวครับ โดยในคลิปดังกล่าวนี้นะครับทางด้านของลูกค้าหญิงได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าเธอทำงานเป็นพนักงานเก็บขยะของเทศบาล ขณะออกไปเก็บขยะตามปกติ ก็มักคุ้ยหาขวดพลาสติกหรือของเก่าที่นำไปขายได้ และบางครั้งก็มักจะเจอเครื่องประดับหล่นอยู่ในกองขยะด้วย จึงเก็บสะสมเอาไว้แล้วก็นำมาขอให้ช่างทองช่วยตรวจสอบดู ซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านของคุณนโมเจ้าของร้านก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีคนเอาเครื่องประดับลักษณะนี้มาให้ตรวจสอบดูทุกวัน และจากการตรวจสอบของที่ทั้งคู่ได้นำมาในครั้งนี้นะครับก็พบว่าบางชิ้นนะครับมีแววที่จะเป็นทองจริง รวมถึงมีเงินผสมอยู่ด้วยนะครับก่อนจะทำการช่วยกันคัดแยกออกเป็น2ส่วนนะครับก็คือของที่เป็นเงินนะครับแล้วก็ของที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นทองนั่นเองครับ ซึ่งทางนี้นะครับก็ได้พบว่าได้มีหนึ่งในสร้อยนะครับที่ดูมีแววมากที่สุด และหลังจากนั้นนะครับเมื่อนำไปเอ็กซเรย์ก็ได้พบว่าเป็นทองคำแท้ 9K นะครับซึ่งมีส่วนผสมของทองจริงที่สามารถนำไปขายได้นะครับและหลังจากนั้นหลังจากที่นำทองแล้วก็เงินทั้งหมดมาคำนวณราคานะครับก็ทำเอาตะลึงอย่างมากเลยทีเดียว เนื่องจากพบนะครับว่ามีมูลค่าสูงถึงเกือบ 74,000 บาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาทางด้านของลูกค้าชายหญิงคู่นี้นะครับที่เป็นเจ้าของทองดังกล่าว ต่างรู้สึกดีใจแบบสุดขีดนะครับเพราะว่าไม่เคยคาดคิดเลยนะครับว่าของที่เก็บได้จากกองขยะแบบนี้ จะกลายเป็นของที่มีมูลค่าสูงขนาดนี้ในพริบตาเดียวนั่นเองครับ
พี่เอามาเนี่ยดูครับเพื่อนๆครับ ดูฮะ เยอะแยะมากมายเลย แต่ละวันเนี่ยผมตรวจแบบนี้เยอะมากนะครับคุณพี่ขยับมาใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> คุณพี่ทั้งสองท่านสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมาจากที่ไหน
มาจากพระนครศรีอยุธยา
ไม่ได้ฉีดยาครับ
อยุธยา
ครับผม
ค่ะ
แล้วคุณพี่เอามาเนี่ยดูครับเพื่อนๆครับ ดูฮะ เยอะแยะมากมายเลย แต่ละวันเนี่ยผมตรวจแบบนี้เยอะมากนะครับคุณพี่ขยับมาใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> เนี่ยแต่ละวันผมตรวจอย่างเงี้ยเกือบทุกวัน นะครับตรวจเกือบทุกวัน คุณพี่มีอาชีพอะไร
เก็บ
ทำงานเทศบาลอยู่
เทศบาลครับ
ทั้งสองคนเลยเหรอ
ผมขายผลไม้ด้วยครับขาย
นี่ ขายของ
คุณพี่ขายผลไม้
ของนะครับ ขายของครับ
แล้วทำเทศบาลยังไงอะใครทำอะ
นี่ทำเอง
นี่ครับ
พี่ทำได้อันเนี้ยมายังไง
ครับ
เนี่ยได้ทั้งหมดนี้มายังไง
ขึ้นรถขยะ
ที่รถขยะ
ใช่
เขาไปเท แล้วเราไปคุยหรือยังไงครับ
ประมาณว่าหาของด้วยไง
เทบนรถอะครับแล้วก็หาของด้วย
สรุปแล้ว
คือเราขยะก็คือว่าหาของหาขวดนี่ไงบางทีมันก็เจอมาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่น้องถามว่ามันเป็นลักษณะแบบว่าพี่ต้องขึ้นกับรถขยะไปไหม
ใช่พี่อยู่บนรถขยะ
ขึ้นไปครับติดรถขยะไปเลยครับ
อ๋
ใช่
เจอถังแล้วก็ไปยก
อ
ใช่
โหแล้วมันปนกันอย่างเงี้ยแล้วพี่คัดยังไงอะฮะ
ไม่รู้
ก็คิดก็ฉีกตามถุงไงบางทีจะดูพวกขวดพวกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเจอพวกเนี้ยพี่ก็จะแยกใส่เอียมไว้
บางทีก็เจอ
อ๋อก็แต่เทศบาลส่วนใหญ่เขาก็คัดกันมานะ
ครับ
ใช่
หลายๆท่านแถวๆนี้ก็มีเขาก็เอามาให้ผมตรวจด้วยเอ้ยเป็นเงินเป็นทองไหม ผมบอกเลยนะเท่าที่ผมมองนะครับ เนี่ย มัน มีที่แบบว่ามองแล้วมันใช่อยู่นะครับ ครั้งแรกที่ก้าวมาเลยเนี่ยผมมองเห็นแล้วนะครับคือแบบดวงดีมากๆนะครับดวงดีมากๆผมบอกได้เลยว่าคลิปเนี้ย จะคุยสมบัตินะครับในกองขยะ พี่คุยมากี่ปี
พี่ทำมา9 ปี
ทำมา9 ปีนี่คือสะสมมา9 ปีเลย
ไม่ถึงก็มีแบ่งขายไปบ้าง
ก็ไม่ถึงนะครับ
แล้วไปขายที่ไหน
ก็รับร้านไอ้พวกรถซื้อของเก่าอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นทองเหลืองแต่พี่จะเป็นทองเหลือง
อ๋อรถรับซื้อ อ๋อก็คือ พี่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นทองเหลืองพี่ก็ขายแต่พวกนี้คือเก็บสะสมเหรอ
ใช่
เก็บเอาไว้ครับ
ใช่
เก็บเอาไว้ ในเนี้ย วันเนี้ยพี่มาพี่คิดไหมว่ามันจะมีทอง คือหรือมาลุ้น
มาลุ้น
เอาเลยครับ
ถ้ามีจะโชคดีมากๆใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะคุยนะครับแล้วก็แยกให้แล้วพาไปเอ็กซเรย์นะครับเท่าที่ผมมองมีทั้งเงินนะครับแล้วก็ทองด้วยนะครับนี่คือเจอทองในกองขยะเลยนะผมบอกได้เลยนะครับ ไปครับ อ่ะพร้อมแล้วครับอันเนี้ยคัดออกมาแล้วนะครับนี่เจอเงินแล้วครับอย่างน้อยเนี่ยเจอขุมทรัพย์แล้วนะครับ เจอขุมทรัพย์แล้วอันนี้กี่ปีพี่สาวเก็บมากี่ปี
อันนี้ประมาณ4-5 ปี
4-5 ปีเลยนะเนี่ยทั้งหมดเนี้ย 4-5 ปีโอ้โหแล้วคุณพี่ดูเป็นไหมช่วยดูไหม
ไม่เป็นครับผมแค่เอาไปวางกับแม่เหล็กครับ
ไม่เป็น อ๋อ
มันติดหรือไม่ติดอย่างเงี้ย
เราใช้แม่เหล็กเป็นตัววัดก่อนก็คือใช้แม่เหล็กดูดแม่เหล็กเนี่ยจะสามารถดูดได้เพียง
ครับ ครับ
ส่วนผสมที่มีเหล็กนะครับอย่างพวกเงินทองแดงทองเหลืองนะครับแล้วก็นาคพวกนี้แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้นะครับผมก็ต้องมาแยกกันอีกว่าเอ้ยมีทองเหลืองปนไหมมีทองแดงไหมอะไรเงี้ยแม่เหล็กไม่สามารถดูดติดเพราะฉะนั้น แม่เหล็กก็เป็นพื้นฐานขั้นต้นนะครับก็ดีเหมือนกันนี่เราคัดออกมาแล้วนะครับตรงนี้ไม่ใช่ทองเลยนะครับอลังการงานสร้างเงินก็ไม่ใช่เป็นทองแดงชุบแล้วก็ทองเหลืองนะครับทองเหลืองนะครับแบบนี้ นะครับทองปลอมแบบนี้แหละ ทองปลอมแบบนี้นะครับจะมีองค์ประกอบของทองแดงบวกกับสังกะสีถ้า2โลหะนี้นะครับ2แร่นี้รวมกันแล้วนะครับจะเรียกว่าทองเหลืองมันจะมีสีเหลืองๆคนก็จะมองว่าเฮ้ยผมเอาน้ำกรดกัดแล้วนะอะไรนู่นนี่นั่นแล้วนะยังเหลืองอยู่บางท่านก็คิดว่าเป็นทองแต่ว่าต้องมาพิสูจน์อีกทีนะครับนี่ที่ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นทองอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ แต่อันเนี้ยน้อยที่จะเป็นทอง นะครับอันนี้น่าจะเป็นแท่งอะไรสักอย่างนะครับไว้ตอกทำนู่นทำนี่นี่คือทองเหลืองแหละแต่ว่าเนื่องด้วยอยากให้รู้ไงนะครับเพราะมันหนักนะครับเป็นการเรียนรู้
ใช่
นี่ถ้าอันนี้เป็นทองนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย นะครับไปวัดเอ็กซเรย์เปอร์เซ็นต์กันครับพี่ไป
ค่ะ
ตอนนี้ลุ้นสุดๆนะครับ แต่ที่ได้แน่ๆนี่คือเงินแล้วนะครับ นี่คือเงินแล้วนะครับ ขายได้แน่นอน มาดูอันนี้กันก่อน นะครับ ผมคาดว่าเป็นทองเหลืองนะ แต่ว่าหลายๆท่านจะเห็นสีที่มันเหลืองๆ เห็นมีความน้ำหนักสูงอย่างเงี้ย ก็จะคิดว่าเป็นทองกันนะเนาะ ออกมาแล้วนี่ครับ copper หรือทองแดงเนี่ย 83% แล้วก็มีสังกะสีอยู่ที่ 8.4% นะครับ มีตะกั่วด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่แล้ว นะครับ ไม่ใช่แล้ว โอเค อันเนี้ยน่าลุ้นที่สุด เท่าที่คุณพี่เข้ามานะครับ มาแล้ว เอาละครับ นี่นะครับ มีองค์ประกอบ นี่คือทองแดง 48% นะครับ มีทองคำอยู่ที่ 37% แล้วก็มีเงินอยู่ที่ 6.7 นะครับ สังกะสีอยู่ที่ 6.6 นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือองค์ประกอบของทอง 9K นะครับ ทอง 9K ก็คือมีส่วนผสมของทองอยู่นะครับ นี่ได้เลยครับ ผมบอกได้เลยนี่คือทองคำนะครับ จะให้บ้านเราเรียกก็คงเป็นนาคแหละนะครับ แต่ถ้าเป็นต่างชาติก็จะเรียกว่าเป็นทอง 9K นะครับอันนี้โชคดีแล้ว นะครับ รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นเลย
<laughs> ตื่นเต้นเลย แล้วยังไม่รู้มูลค่านะ ยังไม่รู้มูลค่า เดี๋ยวเราไปเดากันเดี๋ยวเอ็กซเรย์ทุกอย่างก่อนนะครับ จากการเอ็กซเรย์นะครับ เราสำเร็จแล้วนะครับ มีเงินนะครับ มีเงินนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้ก็ไม่ใช่นาคนะครับ อันนี้ไม่ใช่นาคนะครับ อันนี้นะครับ ได้แค่อันนี้อันเดียว นะครับ แล้วก็เงินนะครับ จากเก็บมา5ปีจากกองขยะ เดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะประเมินราคานะครับ ว่าคุณพี่จะได้อันเนี้ยกี่บาท จะขายได้เงินกี่บาทนะครับ แล้วก็ส่วนเงินจะขายได้กี่บาทนะครับ ตอนนี้ใจชื้นขึ้นมาถูกต้องไหม เดาหน่อยเดาหน่อยว่าสร้อยเส้นนี้นะครับ จะได้กี่บาท ให้พี่เดาครับ
2 บาทได้ป่ะ
ถ้าเดาเป็นเงินล่ะ ถ้าเดาเป็นเงิน เพราะมันคือ 38% คิดว่าจะขายได้กี่บาทครับ
จะถึง50,000ไหม
จะถึง 50,000 ไหมพี่ล่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะเราเอาคำของคุณพี่แล้วกันจะถึง 50,000 ไหม ไปกันครับ นี่คือนาคนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบๆ3บาทนะครับ เป็นนาคนะครับ 37% เท่านั้นนะครับ หรือทอง 9K นะครับ K แปลว่ากะรัตนะครับ K ย่อมาจากกะรัตกะรัตคือความหนาแน่นของทองคำนะครับ สูงสุด 24K คือทอง 99.99 นะครับ แต่อันเนี้ยคือเกรดต่ำสุด แต่ว่าก็ขายได้นะครับ เนื่องด้วยทำไมต้องทำต่ำ เพราะว่าต้องทำให้เงาสวยแล้วก็แข็งทนทานต่อการใช้งานนะ เป็นเครื่องประดับได้เช่นเดียวกัน ให้ผมประเมินหรือให้ผมหลอมเลยครับ
หลอมเลยก็ได้ครับ
หลอมเลยใช่ไหมครับ อยากรู้ราคา
ครับ
ถ้าประเมินอ่ะมันได้ราคาต่างกันไหม
ถ้าประเมิน ไม่เกี่ยว
อ๋อ
มันอยู่ที่ว่าของคุณพี่มีน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คิดตามเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ไม่ได้อยู่ที่ว่านโมจะซื้อเหมาหรือว่าอะไรเงี้ยครับไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น อยู่ที่ของตรงหน้านี่แหละ
ครับหลอม
นะครับไม่รวมทองแดงนะ ผมไม่ได้ซื้อทองแดง
ครับไม่เอาครับผม
<laughs> เอาไงดีลุ้นเลยไหมไปลุ้นเลยนะว่าจะได้กี่บาทไปกันครับ
เลย
ละลายแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณพี่จับดูอันนี้นาคนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยสะอาดเหมือนทองนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะตัดแกนกลางนะครับ เพื่อเอ็กซเรย์นะครับว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเอ็กซเรย์ด้านนอกเนี่ยมันมีฝุ่นเยอะ แล้วก็คราบสกปรกเยอะนะครับ อาจจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์ที่แน่ชัดชัดเจนนะครับ เพื่อความโปร่งใสนะครับ เราตัดเอ็กซเรย์แกนกลางให้นะครับคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับคล้ายๆเงินอันนี้เลย รอสักครู่นะครับ เปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วนะครับคุณพี่ครับ ได้อยู่ที่ทองแดง 52% แล้วก็ทองคำมีอยู่ 38% นะครับ ยินดีด้วยนะครับไม่ได้หายไปไหนเลย
ครับ
นะครับเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นด้วยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเอ็กซเรย์กันต่อนะครับ รู้สึกไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นเลยครับ
ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ ลุ้นกันนะนี่บอกว่าอยากให้ถึง 50,000 ขึ้นไปนะครับ อ่อนหลอม 45 กรัม เหลือ 45.3 เท่าเดิมเลย แทบไม่หายเลยนะครับ คิดเงินแล้ว ผลที่เราคอยนะครับคุณพี่ครับ สมบัติจากกองขยะที่เราหามา5 ปีเก็บสะสมมา5 ปีแต่อย่างอื่นก็ขายได้อยู่หมายถึงว่าขวดอะไรพี่ก็แยกใช่ไหมอ๋อดีเหมือนกันนะผมว่านะครับ นี่ครับที่ได้นะครับเพื่อนๆครับ 73,900 นะครับ 73,900 บาท เป็นไงบ้างสำหรับสิ่งที่เราไม่คาด
โอ้โหตื่นเต้นเลยครับ
นี่ซื้อทองได้บาทกว่าเลยนะได้อยู่นะพี่นะอยากจะบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับอาชีพของเรา ก็คืออาจจะเป็นอาชีพที่ต้อง ทนกับคนที่เอามาทิ้งนู่นนี่นั่นเยอะ
ใช่เหม็นด้วยแล้วมันก็ คืออาชีพของเรา
มันคืออาชีพของเราเราทนได้
ใช่ทนได้อยู่แล้ว
อ๋อครับผมทนได้อยู่แล้วเลย
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากพี่มาพี่ก่อนพี่มาเจอผมและทีมงานที่นี่เป็นไงบ้าง
น่ารักมาก
ดีครับโปร่งใสดีครับไอ้นี่เนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณพี่ครับยังไงก็ตามนะผมขอบคุณคุณพี่ทั้งสองท่านนะที่ ทำให้บ้านเมืองเราสะอาดแล้วก็ อาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยมันมีความสำคัญต่อประเทศทั้งนั้นแหละนะครับผมก็ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจเก็บมาใหม่ได้นะผมยินดีนะครับคัดให้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะกี่ชิ้นก็ตามเอาบางคนเอามาเป็นกองนี้เลยผมก็คัดให้นะครับผมโอเค
ครับผม ครับ
มาเจอผมตัวจริงเป็นไงเหมือนที่นี่ไหม
ก็
ใช่ดูในเพจแล้วว่าถึงได้อยากมา
อ๋อแล้วคุณพี่ล่ะครับ
ก็ผมก็ดูอะครับดูว่าผมก็ว่า
ครับ
ชวนมาเลย
รวมแล้วเขาโปร่งใสดีไม่อะไรให้ดูหมดทุกอย่างอะไรทุกอย่างครับ
ครับขอบคุณ
คือว่า
ยินดีด้วย
ครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับอย่าลืมดูคลิปตัวเองนะสนุกแน่นอนนะอาจจะออกข่าวด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์